นี่ไง เชี่ย 1 HP โลบ้า 1 HP โลบ้า 1 HP ไม่ให้พักหรอก ไม่ให้พักหรอกไม่ให้พักหรอก อ้ายยังไม่กระจายนี่ไง ยังไม่กระจายฟิวฟิวใส่ข้าวไม่ข้ามดุน ฟัง นี่ไงเอาไปหมัดสองหมัด สามหมัด สี่หมัด หลอกทางนี้หักล่ะมาเข้ามา หน่อยสักทีสองทีสามที โดนลุมเหรอ ให้มึงโป่งมาเด็มาเด็ก็มาเด็ก็มาเด็อ๋อฟุบฟุบฟุบหมุนตัวยิงฟุบโอ้โห let's go มาดู I'm the 360 3,060 degree to the shoot dude let's go
เฮ้ยเฮ้ย ใครมาลงข้างกูอะ หนึ่งนะหาของก่อน เฮ้ย โอ้โดนลัด เฮ้ย เจ็บ เออ100%
ไอ้นายดันหน้ามาได้ปะ
เออเรา จุ๊บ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 อื้อหือ โอ้
มีชิวเจอปะ
ไม่ปลอดภัยเก็บของกูได้
เดี๋ยววันนั้นมาแล้วเธอ เดี๋ยวเขาดูให้ สวยเธอ
ของกูก็มีนะเหลือไอตัว
ติ๊กดิ ตัวสุดท้ายตรงนั้นอะ
โอ้ติดพิษไอ้เหี้ย
โอ้อยากกูอยากออกไปจากวงนี้จังเบย
เจอข้างหน้า
เจ็บ ได้เลย
หลังกล่อง
อีฟิวมึงทำให้กูออกมาไม่ได้ เนี่ยมันมีวิงแมนเธอ
เล่นกันแล้ว42
เก็บก่อนก็ได้นะ แลมผ่าตัว ฮอจะตายละฮออยู่บนบ้าน
โอ้ โอ้ตัวนี้โดนปิดประตูไว้ โอ้เข้าไม่ได้สักทาง
ฮอมันชิวยา
เฮ้ย ที่ใหม่มาก่อฟ้าตัวหนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
โอ้ฝั่งนั้นก็มีเหรอแต่ฝั่งกูก็มีนะ
50เดี๋ยวลองไป
ฮอเออฮอตายละ
สวยสวยลุงบุง อาริกาโต โอ้ข้างหลังยิง
60
หลอกล่อ อื้อหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไม่ทัน
แป๊บนึงนะเธอ
อือฮึอันนั้นมีกระสุนปะตัวมึงใช้กระสุนแล้วใช้ไลท์ปะ
ใช่ไรใช่ไร
กระสุนไลท์หมด โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวไปหยิบไลท์
แต่ไม่รู้มันเก็บไปยังนะ
กูจะเก็บเอง
นี่ไงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาร่างผีหมดก็โดนกูนะ
นั่นแหละกลุ่มกู
กำลังไป โอ้ยโดนด้านหลังว่ะ
อือฮึเอาหนึ่ง
มันก็ลอยอยู่ในบ้าน
โอ้ยเชี่ย เธอห้ามหนีนะ
โอ้โหที่มา
สวัสดีเพื่อน บายบาย
เดี๋ยวชิบหาย
ขอให้ขึ้นได้เถอะสวย
อ๋อ
อันไหนเกิดไหนดีเห็นละ
เหี้ย มันอยู่ตรงเนี้ยหมดเลย
เฮ้ยก็ได้ซื้อ
เดี๋ยววันนั้นโดนไปทีหนึ่ง อีพวกเหี้ยนั่นแม่งก็เคาะไม่หยุดเลยนะไอ้สัส
สองตัว
วงคือต้องเดิน
บังรอก่อแตก
ต้องเดินวง
ซื้อหยียงพุงอาริกาโต
ตาย ขอร้อง
เขาไม่ไหว เขาโดนชาร์จไง
ไม่ใช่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  เขาบอกให้เดินออกมาตอนแรก
ก็เขาเดินไม่ได้ไง
ไม่ใช่
พอเขาจะเดินปุ๊บไอ้เหี้ย ไอ้เรเวนแนนออกมายิง เดินไม่ได้เลยตรงนั้นอะ
ไม่เป็นไรครับ
เรเวนแนนฟิว
โอ้โห คุณก็หมด
ตัวเจนะที่มีของไอ้เหี้ยแต่ไม่แบบอยู่ในวง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
หมอ ว่ากูแตก Come on dude
นิดเดียว เออเก็บก็
อะไร
จุบไหน
อยู่ไหน
ไป มันมาแล้วเธอข้างหลัง
โอ้โห พ่อมึงอะ
มีอันติเมตปะ
เชี่ย
เออเดินวง
เฮ้ย
แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าเออคือแม่งไม่ยิงกันเลยไอ้เหี้ยแล้วเหมือนแบบเหมือนลิงแต่เราไอ้เหี้ย
ยากเกิน แล้วไม่มีของด้วยเดินไปก็เดินออกไม่ได้